วันนี้พวกเรามีอะไรจะบอกทุกคนด้วยล่ะนะ
ใช่แล้วล่ะ เรากำลังจะไปตามหาความลับกัน
ถูกต้องแล้วความลับในที่นี้เป็นสุดยอดความลับด้วยนะขอบอก
บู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 
พี่ฝนครับพี่เอกครับ คือว่าจอร์จมีความลับอะไรบางอย่างจะบอกทุกคนด้วยนะครับ
นายก็มีความลับจะบอกทุกคนด้วยเหรอจอร์จ
ถูกต้องแหละพอเราใส่ความลับอันนี้เข้าไปปุ๊บเราจะได้ของขวัญมาด้วยนะครับ
หมายถึงว่าใครก็ทำได้ใช่ไหมความลับเนี่ยนะจอร์จ
ใช่แล้วล่ะแต่แบบว่าเราจะต้องมีสิ่งนี้ก่อนแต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 น
ฮะโทรศัพท์เนี่ยนะ
ใช่ถูกต้องเลยโทรศัพท์อันนี้นะพวกเราจะได้ความลับแล้วก็มีของขวัญของรางวัลด้วยนะครับ
เอาทำยังไงบอกมาสิ
ฮะต้องทำยังไงกันงั้นเหรอปุ๊กปิ๊กจอด
ฉันไม่รู้อ่ะจอร์จเป็นคนรู้อ่ะ
อืมเราจะต้องใส่อ๋อพี่ฝนรู้แล้วนี่ไงเปิดเข้ามาหน้านี้นะแล้วเราก็มาหา promo code แล้วก็ใส่ ใส่อะไรอ่ะ
ใส่อะไรอ่ะจอร์จ
<laughs> โอ้รู้แล้วสะกดคำนี้เข้าไป R A A A เออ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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่ทัน
ไม่ทันนะเรียนกิฟอะไรสักอย่างอ่ะ
<laughs> ฮะอะไรนะเลนคลิปของฝันจากพี่ฝนเหรอ
ของขวัญจากพี่ฝนเนี่ยนะ
เอาเดี๋ยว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 ก่อนูอะตกใจหมดเลยนี่อือหือเป็นเรนโบว์โอ้ขอบคุณผู้ผลิตมากเลยที่ทำของขวัญของพี่ฝนมาให้ทุกคน
บูบูบูบ ฮะเดี๋ยวตกลงของขวัญของพี่ฝนเหรอ
ฮะเลนกิฟต์ไงของขวัญชื่อพี่ฝนนะ
โอ้ว่าแต่ว่าพี่เอกเอาไปใส่ได้ใช่ปะ
ใส่ได้แน่นอนตกใจหมดเลยดีใจสุดยอดไปเลยนะเนี่ยไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนขอบคุณผู้ผลิตมากเลยนะคะที่ทำของขวัญเป็นชื่อเรา
แบบนั้นก็ได้เหรอเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไปตามหาความลับกันต่อดีกว่า
<laughs> บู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 
อ๋อมีอะไรเหรอโบ
บูบูบูบ
โอ้ตูรงนี้มีอะไรงั้นเหรอ
เออพาเรามาขุดทรายทำไมกันนะโบ โอ้ ได้มาเป็นปราสาททรายงั้นเหรอ
โอ้ปราสาททรายน่ารักจังเลยแล้วไงต่อ
นั่นน่ะดิทำอะไรต่อโบ
หรือว่าเราจะต้องเอามาประกอบกันหรือเปล่า
บูบูบู
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงนะ
เจ้าโบบอกว่าประสอเออประกอบกันให้กลายเป็นรูปปราสาทนะ
เดี๋ยวก่อนนะประกอบกันงั้นเหรอ
ใช่แล้วแล้วเมื่อไหร่จะได้เนี่ยพี่เอก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอฉันประกอบเข้ารูปเข้าร่างก่อนแล้วไงต่อนะ
ก็ได้แค่นั้นแหละ
ฮะ อะไรนะต่อปราสาททรายแล้วได้ปราสาททรายงั้นเหรอ
บู
เดี๋ยวนี้ อะไรของโบ
สรุปแล้วตรงนั้นได้แค่ก่อเป็นปราสาททรายขึ้นมาเหรอโบ
ไม่เป็นไรพวกเรางั้นเอาอย่างนี้เรามาตามหาความลับกันต่อดีกว่า
เอ้าไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
คือว่าวันนี้พวกเราจะออกมาตามหาสุดยอดความลับที่ทุกคนไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ
โอ้นี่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 คุณหมีสีม่วงตรงนั้นมีความลับนะครับ
คุณหมีสีม่วงมีความลับแล้วไงต่อล่ะคะ
จะต้องไปหาอะไรมาใส่ให้เต็มที่นี่ก่อนนะครับ
ให้พวกเราไปตามหาน้องเบบีแล้วก็ไปวางที่เตียงนอนอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะจ้า นี่นี่นี่เดี๋ยวผอมาวางให้ดูนะ
อ๋อแล้วจะเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
ก่อนอื่นก็ต้องนำเด็กคนสุดท้ายเนี่ยมาวางตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ
เอาวางเลยนะคะ
เดี๋ยวโอใส่เข้าไปได้แล้วนะ
อ๋อแล้วไงต่อล่ะคะ
ยังไม่หมดจ้า ยังมีอีกจ้า
ยังไม่หมดงั้นเหรออืมเพราะฉะนั้นเราจะต้องตามหาเบบีให้ครบทุกคนไปวางนอนไว้ที่เตียงนอนแล้วก็จะมีความลับเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ตรงนี้มีอีกสองคนนะพี่ฝน
อ๋อนี่ไงเบบีของเราสงสัยดูท่าจะง่วงนอนแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้ว เดี๋ยวเข็นน้องคนนี้เข้าไปนอนด้วยดีกว่า
โอเอโอเอง่วงนอนแล้วล่ะจ๋า
เอ่อ ต้องวางเตียงตรงไหนนะ อ๋อ ทางนี้นี่เอง
อ๋อนี่ไงมีเตียงแล้วก็มีดวงดาว
นี่ภาพอะไรกันเนี่ย ทำไมลอยขึ้นมา
อ๋อน่าจะเป็นภาพฉายแสงเป็นสีสันแล้วก็ทำให้เบบีของเราอารมณ์ดี
อ๋อหอ โรงเรียนอนุบาลที่มีปุ่มโฮโลแกรมลอยขนาดนี้
โอ้นี่ไงคุณหมีเขามีมีบางอย่างเรืองแสงด้วย
ตรงท้องเขาอะกดเปลี่ยนได้ด้วยพี่ฝน
กดเปลี่ยนได้ด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วเมื่อกี้เป็นเนี่ยเป็นเป็นหอยแล้วตอนนี้เป็นปลาแล้วนะ
อ๋อเป็นคุณหอยที่อยู่ในน้ำเสร็จแล้วก็เป็นคุณปลาแหวกว่ายอยู่ในน้ำใช่หรือเปล่า
หรือว่าข้างในจะมีความลับอะไรกันนะ
ฮะต้องรีบเปิดเร็วเข้า
ไหนลองกดดูใหม่ได้ไหมอะ
ปุ๊กปิ๊กนายช่วยฉันกดหน่อยเร็ว
กดได้ที่ไหนเรามันก็แค่กดเปลี่ยนรูปเฉย
ฮะกดเปลี่ยนรูปเฉยๆที่ไหนปุ๊กปิ๊กฉันว่าจะต้องมีความลับอะไรบางอย่างเพิ่มเติมอีกแน่นอน
ๆมาที่นี่ทำไมพี่ฝน
อืมมีเพื่อนบอกเราว่าที่นี่ก็มีความลับ
อืมถังที่รีไซเคิลเนี่ยนะ
ต้องลองดู
ถังรักโลกเนี่ยนะ
ใช่ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาอุปกรณ์บางอย่างที่เราสามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้มาใส่อยู่ในถังอันนี้นะนะ
รถเข็นนั่นไม่ใช่ถัง ใส่ถังรีไซเคิลไม่ได้
ไม่ใช่เมื่อกี้นี้พี่ฝนกำลังจะโชว์ให้ดูว่ารถเข็นนะพี่ฝนยกล้อได้
เอายกได้ด้วยเหรอ
อ่ะก็เมื่อกี้นี่ไงยกให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะ
จะแข็งแรงเกินไปแล้ว ยกรถเข็น
ยกล้อรถเข็นยกขึ้นมาเหรอ
อืม ว่าแต่ว่าจะไปหาอะไรมารีไซเคิลที่ถังอะนะ
นี่ไงเราก็จะมีขวดน้ำพลาสติกถุงขนมที่ทำมาจากพลาสติกเราก็สามารถนำกลับไปรีไซเคิลใช้ได้ใหม่ไง
ถ้างั้นเราก็ตามหาของที่จะเอามารีไซเคิลกันเลยดีกว่าพี่ฝน
ถูกต้องเลยแม้กระทั่งขวดซอสขวดน้ำยาล้างจานอะไรก็ได้หมดเลยนะ
มา เริ่มจากเอาอะไรไปใส่ก่อนดีนะ
โบ้นายคิดว่าจะเริ่มจากอะไรก่อน
บู
อ๋อขวดน้ำปลางั้นเหรอ
บูบูบู
อ๋อได้อะไรออกมา
ตุ๊กตาคุณผึ้ง
งูน่ารักจังอันนั้นซอสมะเขือเทศ
ตุ๊กตาคุณเสือ
โอ้สุดยอดไปเลยอย่างน่ารัก
ฮะตุ๊กตาโบ้เหรอ
ตุ๊กตาน้องหมาเดี๋ยวพี่ฝนใส่อันนี้เข้าไปก่อนนะมายองเนสเออ
ไม่อะไรเนี่ย
ได้ปากกาปากกาคุณปลา
วันนี้ได้อะไรอะพี่ฝน
เมื่อกี้พี่เอกใส่อะไรเข้าไปก็เหรอ
จำไม่ได้แล้วนี่ได้ดอกไม้มาขวดน้ำเปล่าได้อะไรอะ
ขวดน้ำเปล่าได้นี่เลยใบไม้
ใบโคลเวอร์สี่แฉกเนี่ยนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอต่อดีกว่าหยิบขนมตรงนี้มากินให้อร่อยเรียบร้อยแล้วเราก็นำถุงพลาสติกตรงนี้ไปรีไซเคิลกันดีกว่านะ
มันมันเอาใหม่เอามาเพิ่มอีกมา
อ่าสนุกสนุกมากเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เข้าไปนี่ใส่เข้าไปแล้ว
อืมอะไรกันน่ะ
เออออกมาแล้วเอออะเดี๋ยว
ฮะ
อะเดี๋ยวก่อน
โอ้นี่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 กระกระทง
กระทงงั้นเหรอ
กระทง
หูน่ารักจังเอาแล้วไปเป่าให้เทียนดับทำไมกันล่ะ
อ้าวลืมนึกว่าเค้กวันเกิด
<laughs> เออสามารถจุดเทียนได้ใหม่อัตโนมัติโอ้เยี่ยมจังเลยมีกระทงอยู่ในโทก้าด้วยงั้นเหรอ
โทก้าที่ไหนนี่อวตาร
อ่าในอวตาร
โอ้รู้งี้มาหยิบที่นี่ไปลอยกระทงตั้งแต่แรกแล้วอะ
อ๋อน่าเสียดายไม่เป็นไรพวกเราเรายังไปลอยได้อยู่เดี๋ยวเราก็ไปลอยในเกมนี้ก็แล้วกันนะ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปลอยกันในเกมต่อดีกว่านะพี่ฝนนะ
โอ้ได้ของที่รีไซเคิลมาสวยๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาคุณหมีตุ๊กตาคุณผึ้งแล้วก็หลายๆอย่างเลยนะเนี่ย
อืมยังมีความลับที่อื่นต่ออีกหรือเปล่าเนี่ยพี่ฝน
มีความลับที่อื่นต่อแน่นอนแต่ก่อนที่เราจะไปตามหาน่ะนะเรามาแวะที่นี่กันก่อนดีกว่า
โรงเรียนเนี่ยนะ
ถูกต้องเดี๋ยวพี่ฝนจะทำอะไรบางอย่างให้ดูก่อนนะ
พี่ฝนจะทำอะไร
นี่นี่นี่ตรงนี้มีความลับ
อืมความลับอะไรอ่ะ
กระดูก
ฮะ
<laughs> กระดูก
เขามีชีวิตจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงเขามีชีวิตของจริงนี่นี่นี่เลยโบ
บู อืมบู
โบตกใจหรือเปล่า
โบนายจะไปแทะอย่างนั้นไม่ได้
<laughs> กระดูก
บูบู
เอาล่ะวันนี้พวกเราตามหาความลับได้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่แล้วเราตามหาความลับได้มากมายหลายอย่างเลยอะ
และที่สำคัญนี่เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะพามาลอยลอยกระทง
<laughs> อย่าลืมเก็บขึ้นมาด้วยแล้วกันนะพี่ฝนนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะเก็บเดี๋ยวนี้เลยล่ะนะ
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกพี่ฝนแล้วก็ทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย